กราบสบายดีเนาะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> แปลว่า
ไอ้โทรมาไอ้โทรมาโทรมา
สบายดี อยู่ใกล้อยู่ไกลผู้อยู่เหนืออยู่กะอยู่ใต้เนาะสบายดีเนาะ เมื่อนี้เฮาก็มี อะไร มีการทำบุญเกิดขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเมื่อนี้เนาะ อันนี้จากหลวงพ่อจากประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝากเงินมานี่แหละเฮ็ดสร้างศาลาโรงธรรมอยู่ในวัดนี่แหละเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อหลวงพ่อให้ได้บุญหลายๆเด้อให้ได้บุญนำกัน เฮาก็สิลงไปมอบให้อยู่วัด เพราะว่า ไป ป้าเมาก่อนสิลงวัดจะสิเอาหยังก่อน
เอาหมักหุงไป
มาหุงไป
เพราะว่าได้หมักหุงในกระตาหลุดนะ
เอามาหุงลงไปวัดเลย
กับสบายดีเด้อ FC ทุกท่าน พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศ
โอ้
<laughs>
ออกบ่ได้
อีหยังอะนะโอ
เสียน้
ยจะแม่นป้าว่าตะปูเกาะกางเกง
บ่แม่นเสียน ตะปูเกาะกางเกง
บ่เป็นเพชรก้นเห็นดากระเบิดนี่
แม่นขาดแล้วบ่ฮะ
สินเอื้อยก็ขาดวานนี่ป่องบักใหญ่
เอาค้อนตีมาตอกลงอีกแน่
ลายอยู่น้ำน้องเด้อลูกแม่สิลงไปมอบเงินกัน
เอาพี่น้อง น้องบอสลงมอบเงินกันแล้วลูกเด้อลงทำบุญกันเด้อ อนุโมทนาสาธุ สาธุ
มึงหมักแมงหมุดอยู่บ่เอาบ่
หมักลูกหมดนะเอาไว้กิน ไปซะแพง
เอาจักสีถวายยังบัดนี้ป้าว่า
ข่อยเป็นมือกล้องแซ่บมันต้องแบบนี้แหละ
โอ้
ไปสิคือซุมเจ้าถ่ายว่าถ่ายล้างโคตรข่อยลุงตุงลุงตุงอยู่
อะไรเอาไปล่ออยู่พุ่นล่อเอาไปล่ออยู่หนาเดี๋ยวล่อนะสิยัง
โอ้ยเคยถ่าวเพิ่นกะยิ้มอยู่พี่น้องหัวหยุ่งอยู่หัวยองเหตุงาน อ้าว ไปซื้อเสื้อให้เธอน่ะ
ชื่อเอง
เอามาเอาอีก โอ
สองโต
้ ไปพี่น้อง
บาย
ลงไปวัดกันเลย
ได้มักหูเมื่อตำ
ใครที่เป็นมือกล้องคือซุมเจ้านะบ่ยอมถอยหลังให้ข่อยถ่ายแต่หลังโคตรข่อยมันก็ขี้ไล่แล้ว
ข่อยย่านล่มให้ข่อยอ้วน
ขี้ไล่แห่งตื่มต้นเหม็น
เฮ้ยมึงดูมาถ่ายกล้องยังไงฮะหัว มันเพิ่นแสดงเฮากับหัวจนสิตาย มันมาถ่ายกับให้หัวรู้ถอยหลัง
คันเฮาล่มนั่นมันไข่มันคันเฮาล่มน่ะมันเสียงเปะเลย
คนมันดีอกดีใจนะพี่น้อง สิได้ทำบุญ
โอ้ยอยากหัวเด้
โอ้ย
ป้าเมาเอาไปทางหน้ามันนะหูจับภาพเขาจะทำงานหนูป้าเมา
อันนี้มา วันหน้าคอยอยู่เบิ่งเจ้าสองคน นางเอกสองคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิลงทำบุญค่ะ พอดีเฮากา สิเข้าไปหม่อง
ไปถวายให้หลวง
บัญชีเงินเลยเนาะพี่น้องบัญชีเงินเลย
เอาถวายก่อนบ่
โดย
เอาไว้ก่อนเนาะ
เด้ยังคู่เพิ่นก็มา
เดี๋ยวกะ
ยังคู่เพิ่นก็สิไปเพิ่น
เด้พอดีเพิ่นสิสันเพนได้น่ะ
เจ้าเทเดี๋ยวจะเซาเลยว่ามึง
โอ้เอาเต้นออกแล้วเมื่อนี้
กำลังหิวปูนกันสนั่นหวั่นไหวอยู่พี่น้อง
เห็ดประเทศย่ำฮ้อนเนาะ เห็ดประย่ำฮ้อนเห็ดย่ำแดดๆเนาะ
เห็ดเดือนหามื้อนี้เทตอหม้อพี่น้อง เทคุ้ม
คนละลาย เห็ดประเทศย่ำแดดๆเนาะป้าเมา อย่าลืมซุ่มเข้ามาเด้อ
ไปเพราะว่าเอาผูกขึ้นเห็ดกินผูกไป เบิ่งภาพรวมๆเนาะพี่น้องเอาขึ้น
เอาหมอบเงินก่อนเอื้อยจังเบิ่ง ป้าพี่น้องมึงดูเขาเจ้า หิวเอาปูนกันเลย หิวที่ละกระแป้งละกระแป้ง เที่ยว
มีคนตำบ่เลย มีพวกมา
ปะ
ห้องบ่สิ่งที่ใช่
แล้วก็เขา มอบเงินเลยปะจังเบิ่งเนาะพี่น้อง
ยอดเอาเสาก็เอาโลดกันได้เสากันหนึ่งต้นแล้วก็เอาโลด
เอามามอบเลย
ได้หนึ่งต้นแล้ว
หลวงพ่อทั้งประเทศไทย
มาจาก
ประเทศไทย
ประเทศไทยนะอยู่จังหวัดไหน
อยู่วัดไหน
ก็บอกว่ามิตรประเทศไทย
บ่จักว่าประเทศไทยเขาก็ว่าประเทศไทย
เนี่ยพอมาจากประเทศไทยเลยแล้วท่านบอกว่าวัดเป็นอยู่
คือว่าบ่มีพิษก็มาจากประเทศใดก็บ่มีพิษ แต่ขั้นเขามาเป็นคนนั่น ช่วงนี้เนี่ยมันพยาธิโควิดเนี่ยมันพิษเพราะว่าไปแจ้งการเพิ่น
เงินมันบ่พิษแล้วเงิน
พิษเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อน14มื้อ ยังลงมาได้ เอาไว้แจ้งการมันมาอีกมันนี่นะ อาจจะทานบันเทิงทานกินดื่มกินหยังสงกรานต์ยังมีปัญหาอยู่เนี่ย
มีปัญหาอยู่คุณ
มีปัญหาลินกันลินอยู่ในขอบเขตบ้านเฮาบ่ให้ออกนอก
บ้านผมมันนำมาก็มีนำมาผู้เดียวนั่นแหล้วนำมาเข้าหมู่มันก็ผู้นี้เป็นต่ออีก
พระเดชพระคุณของยาพอมาจากทางไทยเนาะ
โดย
ประเทศไทย
อ้าวให้พรเพิ่นพอเอ้ย
ให้พ่อหมดแล้ว
เอาบ่ได้บ่เลย
ว้าย
มอบเลย
ว้ายเจ้าว่าก็ได้ตัว
เว้าโลด
เบิ่ง
ให้พ่อเลย
เพิ่นสิให้พรแล้วเนาะ
เอาหน่อยไหม
เอาจับเงินทางนี้
จับเงินแม่จับเงินแล้วก็เงินเนี่ยรับแล้วจาก
ชื่อเพิ่นจะชื่ออะไรเนาะ
บ่จักซื้อ
บ่ฮู้ชื่อ
โอ้มีแต่ว่าหลวงพ่อจากประเทศไทย
หลวงพ่อมาจากประเทศไทย
มาช่วย
เพราะว่ามาฮอดมาถึง
สา
ดึงเสือก็บ่ติดพี่น้องมันฮ้อนแห้ง
หลวงพ่อมาจากประเทศไทย มาต่อยอดประกอบ มูลค่าสร้างศาลาของธรรมที่จะเป็นหัวใจของศาสนา ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้หลวงพ่อโชคมันร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคำเช่าในเขตบริเวณค่อยเงินคำแก้วไหลมาบ่ได้ขาดพยาธิ
พันบ่ได้แล้ว
หายเสียงบ่ให้มีให้สุขีสุขขังก็ให้ไหลกองท่องให้ไหลเข่าเด้อหลวงตาเด้อ
มือเขาขี้โยกคุณแล้วจังโยก
สาธุ
กำลังบ่ทันแล้วก็พักก่อนทางลุงน้องเขาเมื่อยแล้ว
แล้วเฮ็ดห้อยแล้วเด้อ
พักมือใหม่พุ่นแล้วมือได้
1,000 บาทหลวงพ่อมาจาก ฝั่งไทยมาสมทบทุนสร้างศาลาโรงธรรมเนาะ
ฮัลโหล
ไป
ช่วงนี้ก็ช่วง สิพักผ่อนตอนเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่เขาตักปูน
ไป แม่ครัวก็มาทางนี้เนาะเอ้ยมันจังอันนั้น แม่ครัวก็เฮ็ดกินอยู่เทิงค่ะเนาะ มักม่วงนี่นะคือหล่นกระโดดแท้ สาว แพงนะมามือใดกระถ่วงพี่น้องเอ้ย มามือใดกระถ่วงมามือใดกระถ่วง
ตามแล้วแต่เฮาสิไปยำให้
หึ
จะไปยำหู
ป้าว่าสิขึ้นไปยำมะฮุง อืม
ถ่ายยังเนาะเขาแล้วแล้วเนาะ
อ้าวถ่ายตัว
ไปพี่น้องแล้วแล้วสิเมื่อแล้ว
พักผ่อนพักผ่อนตอนเที่ยง ป้าตู่เอมีซ้ำสับสิเปื่อน ไป พอดีเลิกพักผ่อนตอนเที่ยงแล้วพี่น้อง เพราะว่าก็กำลังขึ้นนั่น ยำมะคุง ผู้ขึ้นไปกินข้าวอยู่เพื่อนก็มีผู้กินอยู่วัดก็มีเนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่ร่วมอยู่วัดพี่ก็มี
เนาะเล็กเล็ก อาป่าจ้างแรงนะ
ตำอยู่เฮือนแท้
ระวังยางระวังยางม่วงม่วงเด้อหนังนะ ป้าเมาสบายดีนะแม่ป้าเมายังปรึกษาเรื่องโคกเรื่องสากันบ่เด้อ
พี่น้องเอ้ยอีหยัง ขออนุญาตบาดคำ หกในวัดกระทอมักไข่หำนี่มันก็เลยตำบ่ได้
<laughs>
หกใหญ่ก็บ่มี จะถือเลขเด้อสิซื้อคกมาถวายเบิ่งจะเป็นว่ามันเสาะเดียวนี่
คัดโคกใหญ่ก็มีหน่วยเดียวบ่ป้าเมา
น่าสิ มีคกใหญ่สากใหญ่ประจำอยู่ในวัดนี่เพราะว่ามันคนหลายเนาะก็ตำบักหุ่งก็ตำคกใหญ่ๆจังพอกิน อันนี้เนี่ยคกเข้ามาทานน่ะเท่านี่ เฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ก็เลยบ่ได้ตำบ่หุง
เขาเจ้าซ้อเลยเด้นั่นน่ะเขาเจ้าให้ไปหาโขกหาสากแล้วบัด
เออเขา
ตำก็ไปตำอยู่เทิงเฮือนอีกแล้วจึงเอามาให้เขาซ้อมมาโลดจึงตำ
ก็ขึ้นไปเอาโคกเฮาหะเด้
เอาโคกลงมา
แต่เก่ากันโคกเฮือนข่อยนี่มาประจำจนแล้ว
แต่เก่าก็โคกในเฮือนเอามาแหละ
โคกสากอยู่เฮือนข่อยมาประจำอยู่นี่จนแล้วเวียกรวมน่ะจังเอาขึ้นเมื่ออันนี้ก็ไปเอามาไว้คือเก่า
ขึ้นไปเอา
เออไปเอาโคกใหญ่เฮามาไว้โลดเฮ้ย
กับสากนำได้
ของใส่นะเด้อพี่น้องเอ้ยของใส่นะบ่ทันพ่อนะในวัดนี่นะโตขาดแคลนหนึ่งหมอใหญ่เวลามีงานหาแนวหมอสิแกงก็มีซองมาโคก
มีสากใส่จังอัน
ไป
หาโคกสิตำก็บ่มีโอ้ยสาดบ้านนอกคอกหน้าก่อน คิดมาแล้วก็เมื่อย เฮ็ดอันหนึ่งยังอันหนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งยังอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮือนครัวก็เฮ็ดเฮียมห้อยแล้วเฮือนครัวก็ได้
มาแล้ว
แต่เครื่องใช้ยังบ่พอยังสอยังซนหลายอย่างมัน ป้าเมานี่จะเกิดจะแม่นมันเกิดมาขี้ถูกค่ะก็มันเกิดมาสิรวยๆสิซื้อมาใส่พ่อโลด ต้องขี้อึดขี้อยากปานนี้ดอก เว้ามาแล้วมันสอ
ถือเข่ามานะ
สอพี่น้องเอ้ยแนวบ่มีนี่จะแม่นมันสอ
แล้วสิเมื่อบ่ เอาอยู่ดีๆก็มาบ่นบ่นี่ป้าเมาบ่นพี่น้อง
บ่นนั่นแหละมันอารมณ์เสียได้บักหุ่งมายังบ่มีขุก
เพราะว่าถือมักหุ่งสิลงมาตำผัดโคกเสื้อมักให้หำเรา
ได้มาคุงมาบ่มีโคกตาม
ป้าเมา ข่อยสิว่าสู่เจ้าพังอันโคกที่มาตำรวมแต่ละเทื่อน่ะโคกข่อย
กะฮูจักจอมันสอน่ะได้มาคุงมันยังพายโคกลงมาอีกอยู่ ข่อยจะมีเงินหลายๆเด้ข่อยสิซื้อมาหม้อใหญ่เตาใหญ่โคกใหญ่ข่อยสิจัดหนักจัดเต็มเบิ่ง
เอานี่ก็สิปิดคลิปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ แล้วขอพระคุณหลวงพ่อทางประเทศไทยเนาะที่พาเงินมา 1,000 บาทมาสมทบทุนก่อสร้างศาลาโรงธรรม หมู่บ้านเฮาเนาะ สบายดีเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขมันยืนมันยืน